ตั้งแต่ตอนนี้อยู่คนเดียวเป็นยังไงบ้าง
ไม่อยากพูด
อยู่กับน้องไป
มันก็รู้สึกขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะคะ
ฮะ
ก็เหมือนกับแบบมีพี่ชายเหมือนคุณพ่ออะ
อืม
อยู่ด้วยกันไปไหนก็สารทุกข์สุขดิบทุกข์ก็อยู่ส่วนทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยกันสุขเราก็สุขด้วยกันแต่พอมาอย่างนี้มันก็เหวงเหวงนิดนึงนะ
นี่ไงถึงต้องมาเยี่ยมไงคะ
อาปูก็เลยบางทีนะ
เดี๋ยวระวังรถด้วยนะคะ
พอ เหวงเหวงอย่างนี้อยู่คนเดียวไม่ไหวอะต้องไปอยู่กับลูกไปเกาะลูก
อ๋อต้องไปอยู่กับน้องไม้
ไปเกาะลูกไปเกาะน้องไป แต่ลูกก็เรียนเยอะก็ไม่มีเวลา
เขาบอกเป็นเด็กเรียน
ใช่ค่ะช่วงนี้กำลังจะเตรียมเรื่องทำงานส่ง paper ให้ที่มหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อันนี้แหละครับเราก็อยากทานนี้มากกว่าค่ะ
ใช่ เอาซุปเปอร์บอลได้ไหมคะ
ซุปเปอร์โบค่ะอย่างเดียวเลยค่ะ
ได้ค่ะ
จบว่าน่าจะเยอะ
เราต้องสามัคคีกันนะ
โอเคค่ะซุปเปอร์โบอย่างเดียวเลยค่ะ
เอาไหนเราบอกเราจะมาทานผัดกะเพรา
สรุปไม่ได้แบบกะเพรา
เราจะมีกะเพราไหมคะหรือว่าเอากะเพรา
อันนี้อันเดียวเราคงจะอิ่มกันแล้วนะคะ
หรือเราจะเอากะเพราเราต้องตกลงกันก่อน
เอานี้ดีกว่าค่ะ
อันนี้ดีกว่านะคะโอเค
นี่ดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้แนะนำ
ซุปเปอร์โบ
รับเป็นซุปเปอร์โบได้
กว่าใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวผัดกะเพราเราต้อง
ต้
เก็บท้องไว้ก่อนก็ได้
องเก็บท้องไว้ก่อนอย่าเพิ่งแบบว่าวันนี้เริ่มต้นด้วยไทยซุปเปอร์โบนี่ร้านชิวๆ
ขอบคุณค่ะ
เต้มาอยู่นี่นานยังรักเหมือนเดิมท่านนายกในดวงใจ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทำไมสวยขึ้นคะเนี่ยคนชมจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ อย่างน้อยวันนี้มดดำก็มาเยี่ยมก็แก้เหงาได้นะคะขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเหงา
ต้องบอกว่าขอบคุณที่มาเยี่ยมแล้วก็ อยู่คนเดียวก็เหวงเหวง
อืม
เหงาเหงานะคะก็หลังจากนี้ก็ไปบางทีก็ไปอยู่เป็นเพื่อนน้องไป
อ๋อที่อังกฤษอ๋อก็แสดงว่าตอนนี้อยู่สองประเทศคือดูไบกับอังกฤษ
ใช่ค่ะ ใช่ส่วนใหญ่นะก็แล้วแต่ค่ะแล้วก็แต่ส่วนใหญ่จะไปหาน้องไปแล้วก็กลับมาสักพักก็กลับมาบ้านดูไบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้คือนายกปูก็แบบว่าเขาบอกทุกคนบอกดูเด็กลงดูเด็กลงคิดถึงท่านจังเลยอะไรอย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ร้านนี้คนเยอะเหมือนกันนะ
ร้านคนเยอะเหมือนกันนะครับดูแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วดูสิอาหารไทยเวลาที่ตอนอยู่เมืองนอก
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างผัดกะเพราเนี่ยเป็น อาหารไทยที่ไปได้ทุกที่นะทุกคนจะรู้จักเนาะถ้าเราจะแบบโปรโมทอาหารไทยให้มาเป็นที่รู้จักนะก็มีอะไร
ฮะ
ต้มยำกุ้งผัดกะเพราใช่ไหมคะ
ต้มกุ้ง
ส้มตำ
ฮะ นี่ ดูท่านเด็กลงนะคะรักนายกปูจังเลยสวัสดีรักเหมือนเดิมนี่
เนี่ยรู้จักหมดเลย ขอบคุณค่ะ
ฮะ ก็ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะวันนี้มาก็คือแวะอยู่ดีแวะมาเยี่ยม
อืม
นายกปูที่สิงคโปร์ว่าท่านมาตรวจสุขภาพ
อืม
ก็เลยไม่ได้เจอนายกปูมานานแล้วแวะมาเยี่ยมเยียนกันดีกว่าก๋วยเตี๋ยวชอบกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฮะ
ใช่
ฮะ
ชอบกินอาหารง่ายๆค่ะ
ฮะ
เป็นคนที่อาหารยักแบบจิ้มแบบสบายๆอาหารจานเดียว
สบายสบายไปกว่า <laughs> จริง
ตอนนี้ไม่รู้แล้วเมืองไทยฮิตอะไรคะเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนี้เมืองไทยฮิตอะไรตอนนี้เมืองไทยฮิตอะไร
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ฮะ
ฮะ
หมูกระทะ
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 หมาล่า
หมาล่า
หม่าล่า หม่าล่า
อ่ะเขาบอกว่าเอาหมาล่ามาใส่หมูกระทะใช่ไหมคะ ตอนนี้หมาล่าเป็นน้ำหรือว่าเป็นผงเขาบอกว่าเป็นผงในฮิตมาก
โอ้โหไม่ใช่ค่ะตรงศูนย์วัฒนธรรมอะค่ะเข้ารัชดา
โหร
ร้านหม่าล่าเป็นร้อยร้านเลย แล้วบอกว่าเมื่อก่อนเราต้องคิดว่าถ้าไปเยาวราชจะถึงเจอคนจีนใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้ไปตรงห้วยขวางอ่ะคนจีน 80%
อืม แล้วก็เป็นส่วนใหญ่เป็นคนไทย
เป็นคนจีนเป็นคนจีนหมดเลย
ทานคนจีนทานอ๋อ
คนจีนก็เยอะแล้วแบบว่า
ตอนนี้เราต้องเวลคัมนักท่องเที่ยวเยอะๆนะคะโอ้นักท่องเที่ยวจะเข้ามาไทยแล้วดีใจจังเลยอยากให้บ้านเราคึกคัก
อืม เยอะมากเลยไหม
ก็ล่าสุดมีคนมาฝากเป็นน้ำยำเฉยๆแล้วก็ให้เราหาเครื่องปรุงแล้วมาคลุกสำหรับคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ไออาหารที่มันเป็นแบบว่าเป็นเครื่องปรุงแล้วก็มาคลุกกันสำเร็จรูปเนี่ยอร่อยมาก
เขาบอกว่าอย่าลืมส้มตำภาคอีสานนะครับนายก
อืม
ไม่ลืมค่ะ
อืม
ไม่ลืมค่ะแจ่วบองก็ยังจำได้นะคะ
แจ่วบองก็ยังจำได้
ข้าวจี่ก็ยังจำได้นะคะ
ข้าวจี่อร่อยเนาะ
ชอบ
ข้าวจี่อร่อย
เพราะว่าข้าวจี่เนี่ยอีสานกับเหนือคล้ายๆกันของอีสานนี่เขาจะใส่ไข่นิดนึงใช่ไหมคะแล้วก็ย่างแต่เหนือเนี่ยเขาจะใส่น้ำพริกตาแดง
อืม อืม
แล้วก็คือลองไปทำดูบ้างนะคะอร่อย
มากค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณซูซี่
นะเอ้ย
เขาบอกว่าเขายังคิดถึงภาพที่นายกปูพาวิ่งขึ้นดอย
โอ
อ๋อของเด็กมช้
อันนี้ต้องเป็นน้องมชแน่นอนเลยรหัสอะไรคะ
นะ เมื่อกี้มีบอกวัยรุ่นพี่สิงห์ขาว
ของพี่นะ2804271ค่ะนี่จำได้เลย
เขาบอกว่าเงินคนพิการยังเดือนละ800อยู่นะครับท่าน
โอ้เหรอคะ
อืม ตั้งแต่สมัยนายกปูเลยใช่ไหมครับ
ตั้งแต่สมัยนั้นเลยใช่ค่าแรงก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะคะ
รอลุ้นอ๋
รอลุ้นค่าแรง
อค่าแรงจะขึ้นแบบว่าตอนนายกปูจะค่าแรงขึ้นเป็น 300
ใช่ใช่ตอนนี้รอลุ้นค่ะรอลุ้น
แต่ล่าสุดเขาบอกว่าเดี๋ยวสงกรานต์จะเคาะ400มาแน่
400มาแน่ใช่ไหม
จริงเหรอคะโอ้
ใช่
อ๋อ400 แล้วเหรอ
ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวนาแล้วก็พี่น้องผู้ใช้แรงงานแล้วก็ ตรุษจีนนี่ใกล้จะถึงแล้วเนาะ
ตรุษจีนค่ะ
วันนี้วัด
นายกปู
ค่ะ
นายกขวัญใจคนรากหญ้า
อืม
ขอบคุณค่ะตรุษจีนปีนี้ก็เชื่อว่าทุกคนคงตั้งตารอในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ มีความหวังแล้วก็เศรษฐกิจของไทยที่ดีก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นการค้าก็เจริญรุ่งเรืองแล้วสุขภาพก็แข็งแรงมีความสุขเฮงๆนะคะซินเจียยู่อี่ค่ะ
นะฮะเอาละวันนี้มาให้พอหายคิดถึงนายกปูแต่ต่อไปนี้เดี๋ยวจะมาเยี่ยมบ่อยๆถ้าสมมตินายกปูมาแถวนี้นี่ชาไทยค่ะ
ชาวไทยค่ะ
นี่ชาไทยที่สิงคโปร์ก็มีขายแล้วหลังจากนี้ปุ๊บถ้านายกปูมาแถวนี้เราก็จะมาเยี่ยมคงจะได้มีโอกาสพูดคุยกันวันนี้เห็นในไลฟ์สไตล์สบายๆดีกว่านะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อยากจะบอกแล้วพี่น้องชาวไทยที่ดูอยู่ตอนนี้คะ
ก็อยากฝากบอกพี่น้องชาวไทยที่ดูอยู่วันนี้นะคะก็ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจปูมาตลอดนะคะส่วนตัวเองเนี่ยความผูกพันที่เราเคยมีต่อกันตั้งนานตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยนะมันเป็นความทรงจำที่ไม่เคยลืมเลือนก็ขอให้ความทรงจำของเรานี้อยู่ตลอดไปแล้วก็ขอให้ สงกรานต์ที่จะมาถึงหรือปีใหม่หลังจากนี้ขอให้พี่น้องชาวไทยโชคดีแล้วก็มีกินมีใช้มีเงินในกระเป๋าแล้วก็ ก็ขอฝากให้ ทุกคนนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
นะวันนี้เดี๋ยวขอกินข้าวกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสเราคุยกับนายกปูใหม่ค่ะ